เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอินทรีย์นะคะครม.อนุมัติงบกลาง 1,747 ล้านบาท ส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ รับเงินชดเชยไร่ละ 15 ไร่ สร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรกว่า 1.3 แสนราย และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะครม.อนุมัติงบกลางปีงบประมาณ 2565 รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน 1,747.90 ล้านบาทสำหรับเป็นเงินอุดหนุนเกษตรกรของโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ปี 2563 ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำเสนอนะคะ โครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์นี้กรมการข้าวได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้ว 58 จังหวัด 5,818 กลุ่ม รวม 130,082 ราย มีพื้นที่ผลิตข้าวอินทรีย์รวม 1,209,911 ไร่ โดยพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับเงินชดเชยรายได้จากการผลิตข้าว ที่ได้ผลผลิตลดลงในระยะเริ่มต้นของการผลิตระบบอินทรีย์ ไม่เกินรายละ 15 ไร่ ในอัตราตามที่กำหนดนะคะ คือ 1 เกษตรกรที่ผ่านประเมินเตรียมความพร้อมหรือ T1 ไร่ละ 2,000 บาท 2 เกษตรกรที่ผ่านการประเมินระยะปรับเปลี่ยน หรือ T2 ไร่ละ 3,000 บาท และ 3 เกษตรกรที่ได้รับรองมาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์ Organic Thailand หรือ T3 ไร่ละ 4,000 บาท สาเหตุที่จ่ายเงินชดเชยรายได้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ เหลื่อมปีงบประมาณนั้นเนื่องจากการผลิตข้าวอินทรีย์ส่วนใหญ่ จะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมของทุกปีทำให้การตรวจประเมินระบบการผลิตข้าวอินทรีย์ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และการจ่ายเงินอุดหนุนจะแล้วเสร็จก็ข้ามปีงบประมาณ อีกทั้งในปี 2563 ได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปี 2564 450 ล้านบาท ซึ่งไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องขอเสนออนุมัติงบกลาง เพื่อใช้จ่ายในโครงการต่อไปนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอินทรีย์นะคะครม.อนุมัติงบกลาง 1,747 ล้านบาท ส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์นะคะ